วันนี้นะคะฟิล์มพาทุกคนมาชมบ้านพร้อมที่ดินเนาะวันนี้เนี่ยก็คือวันที่มาถ่ายทำเนี่ยเป็นวันที่ 9 มิถุนายน 2565 นะคะ มีคนติดต่อเข้ามาเนี่ยให้มาดูบ้านแล้วก็ที่ดินเปล่าหลาย ๆ แปลงเลย อันนี้เป็นแปลงแรกที่เราออกเดินทางมาชมที่จริงนะคะ นี่ทางด้านหลังนี้คุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะเป็นสวนด้านหลังเนี่ยจะเป็นสวนมะม่วงเนาะตัวบ้านเนี่ยจะมีหลังใหญ่ ๆ นี้หนึ่งหลังนะคะ มีโรงรถแล้วก็ด้านหลังจะเป็นบ้านสวนอีกหนึ่งหลัง อันนี้คือเขาเปิดเป็นแนวเตรียมจะเปิดเป็นมินิมาร์ทแล้วเมื่อก่อนที่เจ้าของเขาคิดว่าจะทำนะคะ หลังนี้นะอยู่รอยต่อระหว่างอำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี กับอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทเนาะอยู่ห่างจากบึงฉวากแค่ 3 กิโลเท่านั้นเอง แล้วก็ลงมาจาก 4 เลนเส้น 340 นะคะ แค่ 5 กิโลเท่านั้นเองเนาะวันนี้ฟิล์มแค่พาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะหลังนี้แล้วเดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวฟิล์มจะมารีวิวแบบละเอียดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกหนึ่งครั้ง อยากจะให้คอยติดตามไว้ดีๆเลยนะ แปลงนี้เนี่ย ขนาดประมาณ 5 ไร่นะคะ พร้อมต่อยอดธุรกิจได้เลยเนาะ คอยติดตามรับชมคลิปเต็มได้ที่ YouTube ช่อง 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ